ขาตั้งกล้องและมือถือที่ทุกคนควรมีไว้ติดตัวเลยครับสำหรับสายครีเอเตอร์หรือแม้แต่คนที่อยากถ่ายรูปนะครับขาตั้งกล้องตัวนี้ผมแนะนำเลยครับเป็นขาตั้งกล้องที่ใช้งานได้ง่ายนะครับและมีความแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมนะครับมีน้ำหนักที่เบานะครับและยังสามารถกางได้สูงสุดถึง170เซนเลยทีเดียวครับตัวขาจะมีความแข็งแรงและก็มีตัวล็อกให้แต่ละชั้นนะครับและตัวเกลียวของเขานะครับสามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับ360องศามุมบนล่างมุมซ้ายขวานะครับสามารถปรับได้ตามใจและยังสามารถปรับความสูงเพิ่มกับตัวหมุนตรงนี้ได้เลยครับตรงตัวจับมือถือนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นที่จับกล้องได้นะครับและยังสามารถใช้เป็นขาตั้งไลฟ์สดอีกด้วยครับส่วนวิธีการเก็บนะครับเพียงแค่ปลดล็อกตรงขานะครับแล้วก็คว่ำลงแบบนี้ขาก็จะหดกลับเข้ามาได้อย่างง่ายดายและกดปิดนะครับเขามีหูหิ้วให้แบบนี้พกพาไปไหนได้สะดวกครับและน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้ใครอยากได้นะครับคลิกเข้ามาที่ในคอมเมนต์และในตะกร้าได้เลยนะครับราคาเพียง200กว่าบาทเท่านั้นเองครับ